วันนี้มีธรรมะมาจากโรงพยาบาล เพราะว่าไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพ เวลาผ่าตัดเสร็จ ไม่รู้เป็นยังไงจิตมันเข้าภวังค์ไม่ออก ก็ ร่างกายก็วนรอบโรงพยาบาลกรุงเทพ โอ้ยเห็นคนสวยๆนั่งกันเต็มหมดเลย แล้วถามว่าพวกแกเป็นใคร ก็ว่าพวกผมเป็นคนทันครับ คนทันแล้วมาอยู่นี่ได้ยังไง เขาบอกว่ามาอยู่ด้วยบุญ มาอยู่ด้วยบุญมาอยู่รอบโรงพยาบาลนี่ แต่ว่าเขามีที่อยู่สวยดี เพราะฉะนั้น คนเราเนี่ยจะมีร่างกายอยู่สองร่างกาย ร่างกายหนึ่งนี่เราใช้ร่างกายหยาบนี่คุยกัน อีกร่างกายหนึ่งเขาเรียกว่ากายทิพย์ กายทิพย์นี่มันจะอยู่ในใจของเรา พอเวลาเราจะตายแล้วเนี่ยกายทิพย์เขาจะพาออกไปออกจากร่าง เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้มาสร้างบุญกายทิพย์เขาก็ชอบใจทำด้วย ถ้าทำบาปกายทิพย์ก็ไม่ว่าอะไร เขาแล้วแต่ว่าทางกายหยาบนี่จะทำยังไงก็ทำไป แต่ว่า เมื่อเรามีสองกายอย่างนี้ สองกายนี้ในกายทิพย์นี่เขาจะอยู่เฉยๆบาปก็อยู่ ด้วยบุญก็อยู่ด้วยได้ สุดแล้วแต่ว่า อันไหนมันจะมากมันจะน้อย ทีนี้เมื่อเราทำบุญมาก กายทิพย์มันก็มีอำนาจสูงขึ้น ถ้าหากว่าทำบุญน้อย กายทิพย์ก็อำนาจก็ลดลง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเวลาที่ เรามาทำนี่เราใส่บาตรนี่ กายทิพย์เขาก็ใส่ด้วย แต่เราไม่รู้เราเอามือเรานี่ใส่ แต่ข้างในเนี่ยกายทิพย์นี่เขาก็ใส่ด้วย เราก็ ไม่เห็น แต่ว่าที่จริงมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อคนที่ทำสมาธิ พอทำสมาธิแล้วเนี่ยจิตมันจะเข้าภวังค์ พอจิตเข้าภวังค์แล้วเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่กายไปอยู่กับกายทิพย์ ถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย บ่อยมากแล้วก็ ในที่สุดก็จะคุ้นเคย ทีนี้ถ้าหากว่า เราจิตเราเนี่ยมันไม่ได้เข้าภวังค์ เราไม่ได้ทำสมาธิให้จิตมันเข้าภวังค์ ทีนี้มันก็จะห่างเหิน จะไปเจอกันก็ตอนที่เรานอนหลับ พอเราเข้าภวังค์นอนหลับมันก็ไม่รู้เรื่องอะไร ไปถึงตรงนั้นแล้วนอน มันไปรู้เอาตอนเวลาตื่นขึ้นมา ก็นอนหลับก็เท่านั้นเพราะฉะนั้น เมื่อ เราได้ มาบำเพ็ญการกุศลแล้วนี่ เขาจะกายทิพย์เขาจะยินดีโมทนา แล้วเพราะอะไรเพราะว่า เมื่อเวลาไปเสวยสุขเสวยทุกข์นี่ มันจะอยู่ที่กายทิพย์เนี่ย จะเป็นความสุขก็อยู่ที่นี่ จะเป็นความทุกข์ก็อยู่ที่นี่ เขาไม่สามารถที่ว่า จะบงการได้ ทีนี้การบงการนี้ก็อยู่ที่ใจของเรา เพราะฉะนั้นคนเราจึง มีอะไรก็ มาคิดอยู่แต่ในตัว ว่าเราควรจะทำยังไงวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็เมื่อทำมาหาเลี้ยงชีพไป แล้วก็ทำการทำงานไป มันก็ไม่ ได้เข้าไปจอยกันกับกายทิพย์เท่าไหร่ เราก็ทำงานไป เรียกว่าอยู่กับกายหยาบไปตลอดเวลา อันนี้พูดความจริงให้โยมรู้ว่า เวลานี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเรามันมีกายอยู่สองกายกายทิพย์เนี่ย กายทิพย์นี่มันจะ อยู่ที่เมื่อเวลาเราทำสมาธิจิตเข้าภวังค์นี่ มันจะได้จอยกันที่เรียกว่าสนิทสนม เพราะฉะนั้นสมาธิเพียง5 นาทีนี่อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก มันเป็นเรื่องใหญ่ที่ทำให้ กายทิพย์ของเราเนี่ยมีศักยภาพขึ้น เมื่อเราตายเนี่ยเราจะตายเนี่ยเท่านั้นแหละที่เขาจะนำไปถ้าเรายังไม่ตายเขาก็ ยังอยู่ในร่างกายของเรานี่ไปตลอด ทีนี้เวลาที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ยพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราให้ทาน ให้รักษาศีล แล้วก็ภาวนาสามอย่าง ถ้าไม่รักษาศีลเราก็ให้ทานถ้าเราไม่ได้ให้ทานเราก็ สมาธิให้ได้ เมื่อเราอยู่เฉยๆมันอยู่เฉยๆมันก็ ไม่ได้อะไร ก็อยู่เฉยไปแต่ถ้าหากว่าเวลาที่เราอยู่เฉยๆเนี่ยเราสมาธิ เราก็ได้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นการเรียนสมาธิเนี่ย จึงได้ประโยชน์มากๆพอเวลาจิตว่างเนี่ย จิตมันก็จะ พอเวลาจิตว่างเนี่ยมันก็จะเข้า สัมผัสกับ กายทิพย์อยู่ ด้วยเหตุที่ว่า เรามีสมาธิ เพราะฉะนั้น แม้ว่าสมาธิมันจะทำเพียง4 นาที 5 นาทีอะไร ก็ทำไป มันก็ได้ผล เรียกว่าได้ผลมาก เพียงแค่ 4-5 นาทีก็ได้ผลมากแล้ว แต่ถ้าหากว่าทำไปเรื่อยๆได้เยอะๆมันก็เกิดพลังจิตขึ้นพอพลังจิตเยอะขึ้นมาแล้ว ทีนี้ก็ เขาก็ว่าได้ทรัพย์สมบัติ เมื่อเรามีพลังจิตเยอะขึ้นมานี่เราได้ทรัพย์สมบัติ เราทำสมาธิกี่ครั้ง นั่นแหละคือการที่เราได้สะสมพลังจิต พอเวลาเรานึกพุทโธจิตมันเป็นสมาธิแล้วจิตมันก็ผลิตพลังจิต เมื่อได้พลังจิตแล้วพลังจิตก็จะนอนเนื่องไว้ที่จิต เมื่อนอนเนื่องไว้ที่จิตแล้วเนี่ยก็ มีกำลังมากขึ้นทุกทีทุกที ก็เรียกว่าพลังงานใหญ่ จะเกิดขึ้นจากสมาธิ การทำบุญทานการกุศลสวดมนต์ภาวนา สดับสัพพังพระธรรมเทศนา ทุกอย่างเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นกุศลจิต เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงว่ากามาวจรังกุศลังจิตตังอุปนังโหติ กาม เมื่อเราทำบุญแล้วกามปจรกุศล มันเกิดขึ้นในจิตมันก็ฝังไว้ในจิตของเรา จิตของเราเนี่ยเก็บไว้ได้เยอะ ส่วนที่เราเก็บไว้ทางอื่นน่ะมันไม่เหมือนกับจิต จิตนี่จะเก็บไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำบุญน้อยทำบุญมากทำบาปกรรมอะไรจิตก็เป็นคนเก็บ เก็บแล้วทีนี้ก็เอามาใช้การ ก็สุดแล้วแต่ว่า จะได้ใช้การทางบุญกุศลหรือได้ใช้การในทางบาปกุศล ก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าเมื่อเราได้ ทำบุญกุศลแล้วนี่ บุญกุศลจะเป็นตัวตั้งพอบุญกุศลเป็นตัวตั้งแล้ว เราก็ไปทางดีลูกเดียว พระพุทธเจ้ายังตรัสว่า เมื่อละจากกายนี้แล้วก็จะได้กายเทพ ในบาลีท่านแสดงว่ามนุษย์สังเทหังเทวกายังวเรสามีติ มนุษย์สังเทหัง เทหังแปลว่าละ ละจากกายนี้แล้วก็จะ เทวกายังก็จะมีร่างกายเป็นเทพ นี่คือคณะที่ทำบุญจะเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ปุญญานิปรโลกัสมิงปสิทธาโหนติปานิมนัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า สวัสดี